คุณผู้ชมครับ ทุ่มกับอีก30กว่านาทีนะครับ พาคุณผู้ชมมาที่ตลาดสุรินทร์กันอีกแล้วฮะคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะว่าของกินของขายเยอะแยะมากมายอันนี้คุณผู้ชมถามไทยว่ามีเยอะไหมช่วงนี้เยอะครับเนี่ย อันนี้กระเจียวเพชรน้ำผึ้งคุณผู้ชมอันนี้มัดเท่าไหร่เงี้ย มัดละ10 บาทนะฮะเดี๋ยวใส่ถุงให้ผมด้วย20 บาทได้กลับมาเอานะ เนี่ยจะเอาไปกินนี่ ใส่ถุงให้ด้วยเดี๋ยวมาเอานะจ๊ะ20 บาทนะฮะ จะเอาไป ทำน้ำพริกปลากระป๋องกินอร่อยอยู่คนเดียว เนาะนะฮะ เนี่ยพาคุณผู้ชมดูอู้นี่ใบ โหระพาอย่างใหญ่เลยปลูกเองนะฮะ <coughs> อ๋อกระเพรานึกว่าโหระพาพูดผิด ใหญ่มากใหญ่มากปลูกเองเห็นไปแบกมาอยู่ คะน้ามาละ10 บาท นี่ มาละ10 บาท10 บาทเท่านั้นเลยคุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยนะ เนี่ยคุณแม่แกหลับอีกแล้ว นั่งหลับอีกแล้วโอ้เหนื่อยทั้งวันนะคุณผู้ชม นี่มาละ10 บาทเยอะๆเลยคุณผู้ชม นะฮะนี่ แล้วเราก็เจอช่องดังอีกช่องหนึ่งนะฮะนี่แล้วนี่คือเจนุช อัน เมืองตะลุงผักสด
ไม่รู้แต่รู้ว่า
นี่
น่าจะเป็นทหารเกณฑ์
นะฮะ ต้น
เธอคนนั้นเพิ่งหมาดเองคนนี้มาโดนอีกแล้ว
หอม
เพิ่งแต่เริ่มหัดเดินเองคนที่โดนตอนก่อน
ผัก กระเจียวมาละ10 บาทเยอะๆเลยคุณผู้ชมนี่ยังสวยๆเลยเนี่ย มาละ10 บาท อันตระกูลผักบุ้งสวยๆ มาละ10 บาทแต่จลวงก็มี นี่มาละ10 บาทกระเจียวเพชรน้ำผึ้ง อันนี้ก็คือ อัญชัน10 บาท นะครับนี่ <coughs> ผัก คุณผู้ชม ผักเยอะๆเลยอันนี้ตึก
ฝนมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วฝนมาอีกแล้ว อ้าวเร็วๆเร็วๆจ้าเร็วๆนี่คุณผู้ชมดูอันนี้ก็คือไข่มดแดงฮะ ชมไข่มดแดง เนี่ยฝนเริ่มมาแล้วเริ่มเก็บแล้วพี่น้องเราเนี่ย เริ่มเก็บแล้ว ต้มตีบมาแล้วนี่ โอ้ตะไลเมียน ไก่บ้าน180 บาท ร้านคุณโยเกิร์ตก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าฝนตกมาก็ กางร่มกางอะไรรอนี่ นะฮะ20 บาทเยอะๆเลยนี่เห็นไหมนี่20 บาทเยอะๆเลยนี่ ไข่10 บาทนี่พร้อมตำเลยไหมนี่ ชุดพร้อมตำนี่ คุณผู้ชมชุดพร้อมตำ นี่เยอะแยะเลย นี่อันนี้ตะโยงเจ๊กนี่ตะโยงเจ๊ก สวยๆกำละ10 บาทเยอะแยะเลย20ก็มีทางนี้น้ำพริกครับ นะฮะ ร้านเจนุชทางนี้นี่ฮะนี่ ขายอยู่นะครับแอปเปิ้ล เห็ดฟางยังมีอยู่คุณผู้ชมตอนนี้เวลาทุ่มกว่าเกือบจะ2 ทุ่มมี นี่เห็นไหมฮะ เห็ดเยอะๆเลย นะครับน้ำใบย่านางครับคุณผู้ชมนี่ พร้อมแกงเลยนี่ ทุกอย่างมีครบแรงพร้อมแกงเลยนี่ต้นสายบัว อันนี้เขาเรียกอะไรนะภาษาไทยอ่ะ
มะตูมแขก
มะตูมแขกเห็นไหมฮะนี่มะตูมแขกกินกับลาบกินกับก้อย อ๋อจิ้มจุ่มได้ด้วยโอ้สุดยอดเลย น้ำมันจะหอมขึ้นมาเลยอ๋อ เป็นอย่างนั้นครับ นี่ ผักพื้นบ้านเยอะๆเลยคุณผู้ชม
แม่ประมาณแกลำเฮียนเดอผ่าน
นี่ฮะโอ้ยตะเปียงสดเลย ตะเปียงสดๆเลย ชุด เริ่มเก็บเริ่มอะไรแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วบางส่วน เก็บนะครับนี่ผัก สวยทั้งนั้นเลยผัก ชมกำละ10 บาท20 บาทเยอะแยะเลย นี่สลอ เมนสลอเมนสเรแค่นี้นี่เบาจรวแค่นี้ กำเปียกำเปียงเบาอึดบะอย่างเราพี่น้องนี่ นะฮะเริ่มเก็บเริ่มอะไรแล้วคุณยายเนี่ย เริ่มเก็บเริ่มอะไรแล้วฝนก็มา เนี่ยคุณผู้ชม ปลาร้าส้มตำชุดยำขนมจีนเนี่ย20 บาทเห็นไหมเยอะแยะเลย นะฮะร้านแม่แก้วครับ นี่ ต้มแซ่บต้มอะไรก็มีนะฮะ นี่ลาบก้อยขมๆก็มีถุงละ50 บาท นะนี่ ชุดส้มตำจากร้านป้าสุนี่แล้วป้าสุไปไหนเนี่ย ไม่อยู่ นะ มะละกอสวยๆทั้งนั้นในร้านคุณลุง นี่ฮะเห็นไหม ชุดละ10 บาทเยอะแยะเลย ให้แม่นี่ให้ดูใกล้ๆนี่ มะนาวก็มี พริกสด พริกอะไรนี่ชุดเครื่องสลอ เครื่องสลอนะนี่เครื่องสลอ ชุด ต้มยำนี่ฮะ นี่ก็มีครบทุกอย่างเลยเห็นไหมมาร้านนี้ก็ได้ครบทุกอย่างผักเครื่องผัดเผ็ดก็มีนี่ เครื่องผัดเผ็ดเนาะ มะนาวโอ้เยอะแยะเลยในร้านคุณยงนี่ มาเลยอุดหนุนได้คุณผู้ชมฝากด้วยทางนี้ นี่คือร้านน้ำพริกนี่ ร้านน้ำพริกร้านน้ำพริกนี่ อ่ะ คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมชมพอประมาณคุณผู้ชมครับเพราะว่า ฝนจะตกด้วยนะ ฝนจะตกด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะฮะคุณผู้ชมนี่ เริ่มเก็บกันแล้ว นะครับ เก็บนี้ฝนละ นี่ครับและนี่คือภาพบรรยากาศจาก ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 ครับ 19 นาฬิกากว่าเกือบจะ2 ทุ่มนะคุณผู้ชม นะฮะนี่ เยอะแยะเลยอาหารพื้นบ้านเรานี่แม่ค้ากำลังนั่งฉันข้าวอยู่ นะฮะ เป็นอย่างนั้น ผักกระเจียว เยอะแยะเลยนะครับ ของดีเมืองสุรินทร์ตลาดสดเมืองสุรินทร์นำภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมเวลานี้นะครับ ก็ร้านพี่เจี๊ยบครับนี่กำลังเทสมะนาวอยู่เทสมะนาวบ้านเนี้ย
มาบ้าน เปรี้ยว
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวไม่เรียกมะนาว นะเดี๋ยวมาดูข้างหลังนะเดินดูข้างหลังนิดนึง คือข้างหลังเมื่อกี้หลับอยู่ตื่นแล้วเหรอ โอ้ตื่นเร็วจังเลย นี่ร้านเพาะชายฮะนี่นั่งอยู่ กำลังนั่งติดตามข่าวเรื่องทหารเหยียบกับอยู่นะฮะ ก็ ต่างขาร้านคุณตุ้มตามฮะเนี่ย กับข้าวถุงเยอะแยะเลยน้ำพริกก็มีตอนนี้เป็นน้ำพริก เนี่ยมีน้ำพริกเห็นไหมนี่ เยอะแยะเลยคุณผู้ชมร้านคุณตุ้มตามนะฮะนี่เจ้าของร้านไปไหนซื้อผักเหรอ นั่นเห็นไหมฮะ ไก่ย่างร้านพี่แอนทางนี้ก็เป็นกับข้าวถุงนะ นี่ทางนี้เป็นกับข้าวถุง เป็นไงขายดีไหมจ๊ะ เรื่อยๆเนาะ เนี่ยร้านพี่แอนครับ นี่ โซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของส้มตำไก่ย่างหัดใหญ่ฮะทางนี้ นะครับร้านพี่น้อยส้มตำนี่เห็นไหมฮะมีกับข้าวถุงมีอะไรพร้อมคุณผู้ชมนี่ชุดละ30 บาทถุงละ30 บาทเยอะแยะเลย นี่นะฮะแล้วก็มีชุดส้มตำเยอะแยะมากมายนี่ฮะเมนูตำ อยู่ทางโซนนี้ นะครับ รับก้อยร้อยเอ็ดพี่น้องทางพี่เด้อนี่ นะฮะนี่เมนูตามนี้เลย ตามนี้เลยมีก้อยมีต้มยำมีอะไรนี่เริ่มต้นที่60 บาททางนี้ คอหมูย่างทางนี้ด้านส้มตำทางโน้นปลาย่างทางโน้น ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับภาพบรรยากาศในเวลานี้ 23 กรกฎาคม 2568 ช่องน้านมเมืองสุรินทร์นำเสนอท่าน ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้กำลังใจทุกการนำเสนอด้วยกันรายการจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีทุกท่านนะสวัสดีครับ